กางเกงในหน้ากากแอคชั่นลายใหม่ไงล่ะ
โอ้ยไม่ได้หมายถึงนั่นสักหน่อยอ๋อ
เอาอะไรใส่ปากอยู่ในหิมะ โอ้ โหหน้ากากแอคชั่นของฉันล่ะเอาคืนมา เจ้าปีศาจจอมคือแบบทุกอย่างหิมะก้นเอา Action Beam ไปกิน beam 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 ทำมาเป็นฝ่ายชนะเสมอว้า
อย่าแกล้งน้องได้ไหมเนี่ยโธ่ ฮิมาวาริยังเล็กอยู่เห็นอะไรก็หยิบใส่ปากไปหมดนั่นแหละ เล่นเสร็จแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยสิ
อยากได้อยากมีเหมือนแม่ไม่มีผิดเลย
อะไรนะ
เจ้าปีศาจบ้าแก่ๆท้องผูกที่เสียมสอนความชั่วร้ายเอารีบไป action
เลิกเล่นแล้วก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เลย
บ้านเราก็เออามาเทิงทุกเช้าเหมือนกัน
โอ้จังเต้นช้าไปแล้วนะ โอ้ เฮ้ยชิโนสุเกะตั้งใจเต้นตามเพลงอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอ้ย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  เฮ้ยทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
อ้าวก็หูของคาซามะคงอยู่ตรงนั้นพอดี
นี่เรากำลังซ้อมเต้นงานกีฬาสีอยู่นะตั้งใจหน่อยแซ่ฮะ
เต้นเย็นก้าหัวใจของทุกคนต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
จริงด้วยทุกคนต้องตั้งใจทำให้เหมือนกับเนเน่นะงั้นมาเริ่มกันใหม่ Music start
รอกรอเทปก่อนสัก
เฮ้ยสมัยนี้แล้วยังใช้เทปอีกนะ
ของครูหัวหน้าแก๊งเชียวนะเนี่ย
โอ้
มาซาโอะคุงให้ขอยืมแท็บเล็ตคุณครูโยชินางะมาทีสิ
อ๋อ
อ้าว
แต่ว่าไปแล้วมาซาโอะคุงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแกน่ะอยู่ห้องทานตะวันใช่ปะ ก๊อกน้ำตรงในอ่ะประทินของห้องกุหลาบนะเฟ้ย
ใจกล้าดีนี่หว่า
เฮ้ยมาซาโอะคุงถูกหาเรื่องอีกแล้ว
ต้องให้ช่วยเรื่อยอีกแล้ว
ต้องให้ช่วยอยู่เรื่อยต่างหากแล้ว
ได้ยินที่พูดหรือเปล่า
มาซาโอะคุงร้องไห้อีกแง่เลย
ก๊อกน้ำตรงนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ฮะ เป็นของทุกคนต่างหาก
เฮ้ยแกว่าไงนะ
ไอ้เคลื่อนไหวท่าทางแปลกๆด้วยอ่ะ
อะไรของมันเนี่ย
หน้าขนลุกชะมัดเลย
อะไรของมันนะมาซาโอะคุงนี่นะไม่ใช่มาซาโอะคุงแบบทุกทีนี่
เจจงมาเกนิมิสอามีลิปง
ก็นะ
จอยนะเด็ดใจนะบ้าละปุงซัมบคัตตะเวลาซัมจะบงจะใบบีสัจจุหันยังผู้เกเกวายบง
เด็กแปลกๆเดินผ่านมาน่ะ
บงละเทกะ